แน่นอน นี่คือตัวอย่างสคริปต์รีวิวรถยนต์ไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ สี่ ความยาวประมาณ แปดร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube พร้อมแปลเป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อใดๆตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถยนต์สายพันธุ์ไทยแท้ที่หลายคนกำลังจับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า กับไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคากันแบบจัดเต็มถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยตัวรถไทยรุ่งรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงคอนเซปต์ที่บึกบึนแข็งแรงพร้อมลุยในทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame ที่เน้นความทนทานด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ผสานความเป็นเอกลักษณ์ของไทยรุ่งด้วยโลโก้ขนาดใหญ่ตรงกลาง กระจกหน้ารถเป็นแบบบานกว้างมองเห็นถนนได้ชัดเจนส่วนไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ที่ดูเฉียบคมมีความสปอร์ตแบบเรียบง่าย กันชนหน้ามีการออกแบบให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับการลุยเส้นทางออฟโรด พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างสีเงินที่เพิ่มความดุดัน ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่หุ้มด้วยยางออลเทอเรนสำหรับสายลุยโดยเฉพาะเสริมความแข็งแกร่งด้วยบันไดข้างแบบท่อเหล็กสีดำเข้ากับตัวถังสีทูโทน หลังคามีราวหลังคาสำหรับบรรทุกสัมภาระ และด้านท้ายยังออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยไฟท้ายเลดแนวตั้งที่ชัดเจนพร้อมกันชนหลังเหล็กแบบออฟโรดตัวจริงเสียงจริง เข้ามาภายในห้องโดยสารกันบ้างไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ สี่ ได้มีการปรับปรุงภายในให้ทันสมัยขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพดีขึ้นโดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่ใช้หนังหุ้มเบาะแบบใหม่พร้อมเดินตะเข็บด้ายสีตัด เบาะนั่งด้านหน้าสามารถปรับไฟฟ้า มีที่รองหลังและรองรับสรีระได้ดีพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสามก้าน หุ้มหนังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบครูซคอนโทรลจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่เป็นแบบดิจิตอลผสานกับหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ถึง ห้า ที่นั่งและยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วย ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เสียงภายในรถเงียบพอสมควรแม้จะวิ่งที่ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี หลายตำแหน่งและกล้องมองหลังความละเอียดสูงเพิ่มความปลอดภัย มาดูกันในเรื่องของขุมพลังกันบ้างไทยรุ่ง สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ part-time ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช หรือ สี่ แอล สำหรับสายออฟโรดตัวจริง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ ด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนเหมาะสำหรับงานบรรทุกและการใช้งานหนักในพื้นที่ทุรกันดาร ความสามารถในการลุยน้ำลึกสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิเมตร และยังติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบครัน ทั้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบช่วยลงทางชัน ในเรื่องของความปลอดภัยรถคันนี้มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า เซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานสากล รองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล สุดท้ายในเรื่องของราคาไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นนี้เปิดราคามาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทในรุ่นท็อปสุดซึ่งถือว่าแข่งขันได้ในตลาดรถกระบะและรถ เอส ยู วี ที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อโดยเฉพาะกับรถที่ผลิตในประเทศไทยที่มีความทนทานเข้ากับสภาพถนนของบ้านเราได้เป็นอย่างดี ถ้าใครกำลังมองหารถสายลุยที่ออกแบบโดยคนไทย ผลิตในไทยมีอะไหล่รองรับและการซ่อมบำรุงไม่ยุ่งยากไทยรุ่ง สองพันยี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ สี่ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้เพิ่มเสียงพากย์หรือปรับแต่งคำพูดให้เหมาะกับสไตล์ของช่องคุณมากขึ้น บอกได้เลยนะ